สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 9 กันยายน 2566 มีรายงานข่าวว่ากิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือเป็นประธานในพิธีเปิดตัวเรือดำน้ำโจมตีด้วยนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีโดยเขากล่าวว่าเรือลำนี้เป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันการใช้อาวุธนิวเคลียร์ของกองทัพเรือในอนาคต การปล่อยเรือดำน้ำหมายเลข 841 ชื่อ The Hero Kim Kon Ox เป็นการประกาศการเริ่มต้นบทใหม่ในการเสริมกำลังกองทัพเรือของเกาหลีเหนือผู้นำคิมจองอึนนั้นตั้งเป้าให้เรือดำน้ำลำนี้ดำเนินการภารกิจรบในฐานะหนึ่งในวิธีการรุกใต้น้ำหลักของกองทัพเรือของเกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือได้ทำการทดสอบอาวุธจำนวนมากเป็นประวัติศาสตร์ในปีนี้และเมื่อเดือนที่ผ่านมานั้นเพิ่งล้มเหลวในความพยายามครั้งที่2ที่จะส่งดาวเทียมสอดแนมขึ้นสู่วงโคจรรัฐบาลเกาหลีใต้และสหรัฐได้เพิ่มความร่วมมือด้านกลาโหมเพื่อตอบสนองการกระทำดังกล่าวโดยการจัดการซ้อมรบร่วมกันด้วยเครื่องบินล่องหนขั้นสูงและก็ทรัพย์สินทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐในระหว่างพิธีเปิดตัวเรือกิมจองอึนยังได้เน้นย้ำถึงแผนยุทธศาสตร์และยุทธวิธีเพื่อปรับปรุงความทันสมัยของกองกำลังใต้น้ำและพื้นผิวอย่างต่อเนื่องและผลักดันการนำอาวุธนิวเคลียร์ของกองทัพเรือไปใช้ในอนาคตอีกด้วย กิมจองอึนได้ตรวจสอบเรือดำน้ำด้วยตัวเองและเตรียมการล่องเรือในสถานการณ์จริงผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าท่านผู้นำกิมจองอึนนั้นต้องการให้การติดอาวุธนิวเคลียร์ให้กับกองทัพเรือซึ่งบอกว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนและเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการทำให้กองทัพเรือสามารถปฏิบัติหน้าที่เชิงกลยุทธ์ได้สำเร็จโดยการเร่งถ่ายโอนเรือใต้น้ำและเรือผิวน้ำที่ติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีส่งมอบให้กับกองทัพเรือตามรายงานโครงการภัยคุกคามนิวเคลียร์โดยองค์กรวิจัยที่มีฐานอยู่ในสหรัฐคาดว่าเกาหลีเหนือนั้นจะมีเรือดำน้ำอยู่ระหว่าง 64-86 ลำซึ่งเป็นหนึ่งในกองเรือดำน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญสงสัยว่าเรือทั้งหมดอาจสามารถใช้งานได้ตามอายุของเรือหรือว่ามันไม่สามารถที่จะใช้งานได้ทั้งหมดทุกลำตามที่บอกว่าจำนวนมากมายมหาศาลเหล่านั้นสิ่งที่น่าสนใจนั้นก็คือว่าล่าสุดทางด้านผู้นำสูงสุดกิมจองอึนกำลังจะเดินทางไปเยือนกรุงมอสโกประเทศรัสเซียเพื่อไปพบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย และสื่อของเกาหลีใต้ก่อนหน้านี้ก็มีการรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านผู้นำรัสเซียนั้นจะมีการเชิญชวนผู้นำเกาหลีเหนือให้ซ้อมรบร่วมทางทะเลระหว่างทางด้านรัสเซียจีนและก็เกาหลีเหนือซึ่งก็แน่นอนว่าเกาหลีเหนือไม่น่าจะปฏิเสธในสถานการณ์เวลานี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็เห็นได้ชัดเจนว่าเวลานี้เกาหลีเหนือนั้นก็พยายามที่จะเสริมแสนยานุภาพของตนเองมากยิ่งขึ้นในการที่จะรับมือกับภัยคุกคามโดยเฉพาะพวกเขาบอกว่าเป็นภัยคุกคามภายนอกนั่นก็คือสหรัฐอเมริกาที่เข้ามาสร้างความมั่นคงหรือว่าพยายามที่จะเข้ามายั่วยุอยู่ในภูมิภาคแห่งนี้โดยเฉพาะในคาบสมุทรเกาหลีโดยสหรัฐอเมริกานั้นมาจับมือกับญี่ปุ่นและก็เกาหลีใต้ในการซ้อมรบอย่างต่อเนื่องครับ